แบ,บสรทสวดธรรมาจักกับประวัตนสัมมสูตรเอวเมสุตังเอกังสามยังพระวาพรารานสิยะวิหารติอิสิปะตะเนมิกรทายะตตตระโคพระวาปัจาวะคีเิคขูอามันะอามันเตสิเฮวเมภิขเวอันตาปะพะชิเตนนะเซวิตัพาโยใจยังกายเมสุกามาสุขาลิกานุโยโค อีโนคัมโมปอุชนิโกอนะรีโยอันนะสันหิโตโยจายังอัตตากิลามนุตกิลามนุมัทธานุโยโคทุกโคอริยะอนะรโยอัะสัหิโตเอเตเตภิกขเวอุโอันเตอนุปัมมัิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา กคูกรณียานักรณีอุปสรมยาอภินยาสัมโพธายาณิพานยาตังวัตติขตมาจะสรางิคขเวมชิมาปฏิปทาตถาคตเนะอภิสัมพุทาจักคูกรณียานักกรณีอุปสรมยาอภินยาญสัมโพทายาณิพานยาสังวัตติ อายเมวะอาโยทั้งกิโกัมโคเสยะที่ทังสัมมาติฐิสังมาสัมปโสรัตมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอายังโคซาภิกขเวมชิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาตั้ยกุกรณียะนะกรณีอุปสามมยะอภิญญายาสัมโพธายาดิพานายาสังวัตติ อีทางโคปนาปิกเวทุกข้างอริยสัจจังชาติปีทุกขะาจราปีทุกขามารณามปีทุกข้างโซกกาปริเทวะทุกขะโทมันสุปายาซาปีทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยามปิดช่างจันะลพัตติตัมปีทุกข้างสร้างขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขะอีทังโคปนาปิกเวทุกขะสมุตโยอริยาสัจจัง ยายังตันหาโปโนภวิกาตนันทิราคาะหะคตาตตระตตระพิษนันทินีเสยยที่ทางกามตันหาภวะตันหาวิภวะตันหาอีทางโคปนาปิกเวทุขะนิโรโทอริยสจังโยตัสศยวะสนหายะอเซสะิวรา พะนิโรธทรจ้าโคปะติดนิสังโคมุตเตอนาละโยอิทงังโคปนาปิคเวทุกพะนิโรทรคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอยะยมีวอริโยอาทังกิโกมักโคสัย,ยะที่ทางสมาติติสังมาสังกัปโปสังมาวาจา สัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวอุปปะปปะอนันตสุเตสุธัมเมสุจะคู่อุททปาติญาณอุตตปาติปัญญาอุตทปาติวิชชาอุตตปาติอหังโกอุททปาติตังโขปะนิฏฐังทุกขังอริยสัจจะปะริ ññ ายันติเมภิกขเว อุเพอนาสุเตสุธรรมสุจักขุงอุตปาธิยานงอุจปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาทิอหะโลโกอุตปาีิตังโคปนิทางทุขังอริยาวสจังปารินญาตันติเมปิกเวอุเพอนาุสุเตสุธรรมสุจักขุงอุตปาธิยานังอุจปาธิปัญญาอุตปาทิ วิชชาอุตตปะติอารโกอุตตปะติยถังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเณอนันตุสุเตสุตะหัมมะโสจะขุโมอุตตปะติยานังอุตตปะติปัญญาอุตตปะติวิชชาอุตตปะติอารโกอุตตปะติตังโขปะนิถังทุกขสมุททโยอริยสัจจัพพ5ตะพันติเมภิกขเว บุพเพนอนุสุตเตสุธัมเมสุจกุมุตตปาติยานังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลกอุตตปาติตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะฏินันทิเมภิกขเวบุพเพนอนุสุตเตสุธัมเมสุจกุมุตตปาติยานังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลกอุตตปาติ อิธังท um ุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนนุสุเตสุธัมเมสุจกุมุจฉปาติยหนังอุตตปาติปัญญาอุจฉปาติวิชชาอุจฉปาติอารोภะอุจฉปาติตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัญจิกาตะปันติเมภิกขเวโภ นะโนสุเตโซธัมเมโซจจโคอุปาทิญาณุตตปาทิปัญญาุตตปาทิวิชชาุตตปาทิอาโลโกุตตปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุพเอนานุสุเตโซธัมเมโซจจคุอุตตปาทิญาณุตตปาทิปัญญาุตตปาทิวิชชาุตตปาทิอหาโลโกุตตปาทิ इतां दुःखनिरोधकमिनीपत्तिपथा अरिष्यसच्चन्दिमे भिक्खवे बुप्भे अननुसुतेसु धम्मेसो चखुमुत्थापातिया न उत्थापातिमहञ्ञा उत्थापाति विच्चा उत्थापाति आरोगो उत्थापाति तं को पनिथां दुःखनिरोधकमिनीपत्तिपथा अरिष्यसच्चं भावे तपन्दिमे भिक्खवे बुप्भे अननुसुतेसु धम्मेसो चखुमुत्थापाति ยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตั้งขคอปิญทางทุกขานิโรธคามินนปฏิปทาอริยสัจภาวิตันติเมภิกเวบุเพอนัตสุเตสุธรรมเมสุจักขุนอุทปปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะ่มีิิขเวอิเมสุจตุสุอริยสเจสุเอวันต์เอวันติปาริวัตังทวะทศกาลังจะท่าปูตังยานทัศนังนสุวิสุทังอาโหสิเนตาวเนวตาวาหังบิขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรัมเกสสสมณพรัมมณียาประชายาสเทวมนุสัายะ อนุตารังสัมมาสัมโพธิเงียบิสัมพุทโธปัจจัญญาเสงี่ยโตจะโขเมธีเขเวอิเมสุจะตุสุอริยสเจตุเอวันติปริวัตังตวะตสาการังยะชาภูตังยะระทัสนังสุวิสุทังอโหติอตถังปิเขเวตเทวะเทลุเกตสัมมารรเกตปรหมะเกตสตสมนัพรหมนิยปปัจจายาเเว ว่ามนุษย์ยานุตรังสมมาสมโพธิกับิสมุทโธปัญญาสิงญาณญาณจะปัณเมทสสนะทัศนะอุทปาธิอกุปเมวิมุตติอายมนติมาชาติิธานิอุณภวติอิมาชวจาเพราว่าอัตมนาปจจวักยยพิคูตพขวโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินตาปนเวยาการณสมิง พัญญามเีอายสมโตโกนทันยศะวิรชังวิตมลังธรรมจักคุงอุทปาทิยังกินจีสมุทัยธรรมังสัตถมสัพพันตังนิโรธธรรมันติปาวัตติเตจัพภะขวัตาธรรมจักธรรมจักเกภุมมาเทวาสัจะมนุสสาเวสุงเอตัมภะขวัตาภารานัสยาหิสิปตะเนมิกาทายอนุตรงธรรมจักกัง ภาวติตังอัพภาวติยังสมเนนวาภรหมเนนวาเทเวนวามหาเรนวาพรหมุนาวาเตนจิวาโลกสมินติโพหมันังเสวานังสัตถังสุตวาจตุมมหาราชิกาเทวะสัตชมนุสาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเสวานังสัตถังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัจจามนุสยเวสุงตาวะติงสานังเทวนังสัจังสุตวายามาเทวาสัจจามนุสยเวสุงยามานังเทวนังสัจังสุตวาตุสิตาเทวาสัจจามนุสยเวสุงตุสิตานังเทวนังสัจังสุตวานิมมานรติเทวาสัจจามนุสยเวสุงเนมานรตินังเทวนังสัจังสุตวา

พระมณีนาวาพระมณีนวะเทเวนาวะมาเรนาวะพระมุนาวะเกนจิวาโุกัสสมินติอิติหะเตนะขเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพระมโลกัสสะโทอักภูขคชิอจยัญจะัสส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 ัสหาเสีโลกธาตุ สังกัมปิสังปะกัมปิสัมภเวทีอัปปะมโนจะโอราโรโอบาโซโลกีปะโตระหัสติอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคปะวะอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตโพโกณทันโยอัญญาสิวัตโพโกณทันโยติอิติหิแห่งอายะสมะโตโกหันทันยัสสะอัญญโกนทันโยตเววะ นะ هام اھو سیتی تا پوتانوستی اديبیسو بھگوا راہم تھم نا تمپوتھو وِچاترن سمم نو جگتو لوک وِتھو انوترو پوريس تھم م س رتی ساتھا دیوا منوسان پوتھو بھگواتی سیتھم نا نوستی داوا کھا تو بھگواتا تھم مو سنتیتی پو اکالیکو ए हि पाठि को ओपनेय को पचत् तं वेति तपो हिते स्वेत संखाนุसते सुवातिपन्नो भगवतो श्रावकसंघो उचुपतिपन्नो भगवतो श्रावकसंघो याया पतिपन्नो भगवतो श्रावकसंघो सानेति पतिपन्नो भगवतो श्रावकसंघो यतिथं चतारे पुरिसयुखानि यथ อาถาปุริสปุขะลาเอหฮสะภะคะวโตสะวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทากิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรปุญญาเขตังโลกัสสาติสิทสองสกตตวาสกตตวาปุถารัตนังโอสะท่าหูตะมังวรังอิตังเทวะมนุสสานังปุถะ เตเชนโซทินานันสันตุปัตถวาสเพทุข้าวูปาสเมตุเตสกตวาธรรมรรตนาโอสถทางอุตมังวรังปริอราหูปริราหูปัสสะมานังธรรมเตเชนโสทินานันสันตุปัตถวาสเพพยาวูปาสเมตุเตสกตวาสรางคารตนาโอสถทางอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยยังสรงางเตเชนโสตินา นาสันโตปัตวาสเพรโรคาวุปาตะเมตุเตสิสามพระคาชินนบัญชรชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามารังสวะหานังจตุสัจจาสภงระสังเยปิวิสุนราสภาตานห้างการาทยอพุทธ,ธาอัต วิสตินายกัสเพปติทิตติตาไมหัางมัทถเกเตมุนิสาราสี่เซปติทิโตไมหัางพุทโธธรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทิโตไม่หัางอุเรสภะคุณากโรอัตทะเยเมอนุรุตโธสาเรปุโตจะักขิเนโคนัญโยปิธิภาคสมิงโมคัลานโนจวามะเก สักขีเนาวเนไมห้างอุปสงอานันทลาหุลากัสโปจะมห้านาโมอุพาสงวามะโสตะเกเกสโตปิติภากัสมิงสุริโยวะปะพังคารโรนิสินโนสิริสัมปนกโสปิโตอุนิปุงขะโวกุมารกัสโปเทโรมาแหเสจิตตวาสโคโสไมห้างวัสเนนิจังปฏิทธาสิคุณาคารโร วนฺโจอํคุลิมาโจอุปาลีนํทสิวาลีเถราปญฺจอิเมชาตานละเตติลกํมมเสสาสิตีมหาเถราววิชิตาชินสสาวกาเอตาสิตีมหาเถราชิตวงโตชิโนราสาชรนตาสิราเตเสนอํขํมํเขสุสจิตารตนปุโรโตอาเสทขิเนเมตสุตตกํ ท้าจักคังปัจจโตอาศิวามีอังคุลิมาละคังขันธมุราปริตังจะอาตานาติยะสุตตะคังอากาเซฉัสนังอาศิเซซาปกาละสันติตาชินนานาวาระสร้างยุตตาสัตตปกาลักลังกตาวตาปิตาทีสังราชาหิราชตุปัตวาอาเซซาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมตสกิจเจนะสัทธาสัมพุชปัญเชลีินปัญชรามัชฌมิวะวิหรันตังมหีตตเลสัทธาปาเลนตุสมังสะพเพเตมห้าปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุราโคชินานุภาเวนาชิตุปัตโตธรรมานุภาเวนาชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนาชิตันตรายอ ธรรมานุภาวะปาริโตจารามีชินปัญชชเรตีสิบสี่บทสวดพาหุงมหาการภาหุงสหาสามปินิมมิตาาวุธันตังรีเมฆาลังอุติตะโคลาสเซม,มารังานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะซาปวตุเตชยมังคาลานิ มาลาติเลกมาิยุจิตาสัพพารัเตงโหรัมปนากวมคาวโหรัมปนาราวะมักขมาทัตทยัคังขันตีสุทันตวิจินาจิตวามุนินโตตันเดจสัพพวัตุเตชยมังขลานินารังขีริงกัจวัลังอดิมัตตภูตังทาวกิจักกรมเสนีวสุทารุนันตัง เมตัปุเสกวิธีนาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังขาานิอุกิตาขักกรรมติหัสสุทธารุณันตังภาวันติโยชนะประตังคุลิมาละวันตังอิทีปิสังกรรมตโนจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังขลานิกัตตวานกัตธรมุตรังอิวัคอิเนียกินใจ กินใจยุตถทวจนังชนะกายมัมเจสันเตนโสมวิทินาชิตวามุนินโตตันเตจะทาปวตุเตชยมังขลานิตจังวิหะยามติดสัจจกวาสเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอธิอันทภูตังปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโต ตันเตชัสสภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทปุชคังวิปุทังมหิตจริงปุเตนะเทระพุชเคณทมาปยันโตอิทูปะเทสวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสสภาวตุเตชยมังขลานิทุกขสทิติปุชเคณสุทัตตาหะเตง พระมังวิุสธิชุติเมติปักกาติพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนิโตตันเตจสาภวตุเตเชอมังขลานิเอตาปิพุทธายชฉยมังขาลาอัตตากาธาโยวาจโนทินทิเนสรัสสระเตมตันจีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตวานิ โบกข้างสุขังอธิคเมย,ยะะะโรสปัญโย <c oughs> มหาการุมหาการุณิโกนาทโทหิตายะสัปปานินังปุเรตวาปาริปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชัยมังขลังไยนันโตโพธิ ยามมอเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตาวังทินทิโนเอวังตาวังวิชาโยโหหิชยสุชยมังคะเลอราจิตตปันลังเกสีเซปตวิโปคะเลอภิเซเกสัพพะพุทธานังอัคคปโตปปโมติ สุนัขตั้งสุมังคลังสุปภาตั้งสุหุติตั้งสุขโนสุมุหุโตจ้าสุยิตทั้งพรหมจาริโสปัตถกีนากายะกรรมังวาจากรรมังปัตถคีนาปัตถคีนามโนกรรมังปณีทีเตปัตถกีนาปัตถกีนานิคตวานะละพันตัเทปัตถกีเนเพราว่าตุสัพมังคาลังละขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีเะวันตุเตภาวะตุสัพมังคาลังละขันตุสัพ ลักเาภาวะตุสัพพมังฆ่าลังละขันตุสัพพระเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสตาตัวที่ผวันตุเตภาวะตุสัพพมังฆ่าลังละขันตุสัพพระเทวตาสัพพระทังคานุภาเวนะสตาตัวที่ผวันตุเตสิผ้าปฏดทิทานคาถายาเทวตาสาศ สันติวิหารวาสินีทู่เปคะเรโพธิคะเรตหิงตาหิงตาธรรมะเทนะตาธรรมาเนนะพระวันตูปูชิตาโอทิ่งกะโรนเตทะวิหารมันตะเลเทระจะมชานนาวกาจะพิกขาวสซารามิกาธานปฏิอุปาสากาขามาจะเทซ่านิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเต ชาลาผู้ชายเยปีชะอันทัศน์สัมผวาสร้างเซธชาตาอัตถาวปปาติกาลินญาณิกังทำแมว่ารางปฏิจเตสเพปีทุขัสสะครตุสักขย่งท้าตุเจรัสตังธรรมโมธรรมัตาราจปุคลาสร้างโฆโหตุสมะโควะอัตายาจหิตายะจะอัมเหอละคตุสธรรมโมสเพปีธรรมจาริโน พุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปปเวทิเตปสัสนนาหุนตูสเพ,พปิปานิโนพุตธซาเสนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิภาวายะสัตตานังสม,มิททางเนตุเมตุนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรกขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชาโนุปชังรกขันตุสัพพะทา สิบหกเทวตาอุยโยชนะคาถาทุขปตาจนิทุกขะทุขปตาจนิทุขาพาระยะปตาจนิพยาโซขปตาจนิโซกาห้นตุสเพปิปานิโนอเอตาวตาจะอามเฮเฮสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสสะสัมปติเสติยาตานังทัทนตุสาทายะสีลังลักขันตุสะทาภา,าวนาปิรตาหนตุ ขัชันตุเทวตาคาตาสิเจ็ดสุมังคลราคาถาพนตุสัพพังสุมังค์าลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติหจนตุนิรันตารังพนตุสัพพังสุมังค์าลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติหจนตุนิรันตารังพนตุสัพพังสุมังค์คาลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพะทัมคานุภาเวนะโสติรันตุ พุทธาพระปัปตตาปเจกานันจะยังพระลังอัรหันตานันจเตเชนารัคามันตามีสัพปโปสะเพพุทธาพระปัปตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนารัคามันตามีสัพปโปสะเพพุทธาพระัปตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนารัคามันตามีสัพปโสสะเพพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนารักามันตามีสัพปโซ สัพเพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนาระขัมันตามีสัพโซสัพเพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนาระขัมันตามีสัพโซสัพเพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนาระขัมันตามีสัพโซสัพเพุทธาพระลัปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนาระขัมันตามีสัพโซ พะเพพุทธาพระลัตปาตาปเจกันนันจะยังพลังอรหันตานันจะตเตเฉนาราคาเมตามิสปะโส <c oughs> ด้วยอนุภาพแห่งสตร์จะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงแห่งการบูชาพระรตันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปร,ะริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีกแก่ข้าพเจ้า ขอให้บปรจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเจ้าใดทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสารสยายมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํนาวอน,นาวยอภรรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญแวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สทธ์ูประการเทิญสาธุ